สวัสดีครับทุกคน สวัสดี แนวเรามาดูแนวทางอนันตโชคแบบเล่มนะ แนวทางประจำ งวดวันที่ สิบหก กุมภาเนาะ อันนี้งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วเข้า เก้าสอง นะ ตัวกลับเนาะ ก็ นี่วันนี้ครับ นี่นะ สำหรับแนวทางงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะทุกคนนะ เรามาดูงวดที่แล้วกัน งวดที่แล้วเนี่ย งวดที่แล้วดาวพระศุกร์หลุดนะทุกคน อ๋อไม่หลุดเนี่ยเข้าสองเก้าเหรอ เข้าสองเก้านะ ดาวพระศุกร์ อันนี้เข้าเก้าสองนะ นี่ไม่มีสี่แปดนะทุกคน อ่า นี่งวดที่แล้ว ตรงนี้ก็เข้าทั้งบนและล่างนะ แจ็คพอต ส่วนพิชิตอาจารย์พิชิตเราหลุดนะ นี่ก็เข้าสองเก้านะ อันนี้ของใหม่ วันนี้นะ แล้วพระศุกร์วันนี้ให้มาห้ากับสี่นะทุกคนห้าสี่ อ่านี่ แล้วก็จะพรอาจารย์พิชิต อ่านี่ หนึ่งสี่หกเจ็ดนะวันนี้นะ อ่านี่ ช่วงล่าง นะ แต่ว่าไม่ซูมให้เลยนะ นี่ซูมให้เต็มที่เลย ก็หน้าสอง ตรงนี้ หน้าสี่หน้าสี่งวดที่แล้วเข้าไหม หน้าสี่งวดที่แล้วเข้านะ คนนะ อันนี้เข้าแปดสี่อันนี้เข้าสี่แปดตรงตรง สองเก้าไม่มีมีสองแปด นะ อาจารย์สุชาติ แล้วก็ตรงนี้ครับ หลักสิบตรงนี้นะ หนึ่งสองสี่ห้าแปดเก้านะทุกคน หนึ่งสองสี่ห้าแปดเก้าวันนี้ ไม่เอามาเทียบแล้วนะทุกคนนะเหนื่อย เอาแบบ นะ นี่ ตรงนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนนะ หน้าหกหน้าหก ตรงนี้หน้าเจ็ดงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้ว ตรงนี้เข้าโต๊ดนะทุกคนนะเก้าหกสองนะ งวดที่แล้ว ถ้าตัวกลับ ส่วนตรงนี้เข้าสี่แปด ตรงนี้หลุด ที่แล้วหลุด ตรงนี้ไม่เข้าตรงนี้ไม่เข้าตรงนี้ก็ไม่เข้านะงวดที่แล้วนะ อ่ะนี่ อาจารย์ขาม ล็อกออนไลน์ เลขเด็กแมวดำนะ <coughs> แล้วก็หน้าที่ แปดเนาะ หน้าที่แปดนี่รางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขท้าย งวดที่แล้วเข้าได้สี่แปดนะ นางฟ้า นางฟ้าเรางวดที่แล้วไม่เข้าเนาะทุกคน งวดนี้รวยเนี่ยเข้านะ ตรงนี้เข้าสี่แปดนะทุกคนนะ เพราะว่างวดที่แล้วเขาเดินแปดหก ให้รางวัลที่หนึ่งไปเลขท้ายสองตัว ตรงนี้ งวดที่แล้วเข้าสี่แปดนะทุกคนนะ หน้าเก้า ไม่น่าจะชัดนะทุกคนนะ เนี่ย ถ้าทำเลขตัวใหญ่อย่างนี้มาก็ดีนะ เราจะได้ไม่ต้องซูมกัน ไม่ซูมจริงๆมันก็ไม่เห็น <coughs> แล้วก็มาดู เชียนอูนะครับงวดที่แล้ว เชียนอูให้ หน้าที่สิบนะ เชียนอูให้งวดที่แล้ว เจ็ดแปดเก้า แปดไปล่างเก้าไปบน ส่วนตรงนี้เข้าสอง ตรงนี้เข้าสี่แปดนะครับงวดที่แล้วสี่แปด ข้างล่างเจียนยอดเข้าแปดสี่ ตัวกลับ งวดที่แล้ว หน้าที่สิบสอง ตรงนี้เข้าดีนะทุกคนตรงนี้ ข้างบนและล่างนะ ล็อกหนึ่งล็อกสอง งวดที่แล้วจับคู่ไม่เข้านะ ก็ได้เลขเด่น แล้วก็ตรงนี้ อย่ามองข้ามงวดที่แล้ว เข้าเก้าสองนะทุกคน นี่เก้าสอง แล้วก็แปดสี่นะ เก้าสองแปดสี่ ไปหน้าที่ สี่สิบห้า สิบสี่สิบห้านี่นี่สุดนี้เข้าดีนะทุกคน สุดนี้นะ เลขเด่นของเข้าดีมากเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้งวดที่แล้วเข้า หกสองนะเก้าไม่เข้านะหลักหน่วยไม่เข้าเนาะ ส่วนเลขท้ายสองตัวเข้าหลักสิบหลักหน่วยไม่มีแปด ตรงนี้เข้าเก้าสองนะครับทุกคนงวดที่แล้วนะ เดี๋ยวขึ้นมาให้ดู นี่ก็เข้าดีนะ อืม อาจารย์รักคิดอาจารย์สุทินาอาจารย์พระสินเนี่ย ตรงนี้ ก็ตรงนี้ดัชนี ดัชนีนี่ไม่เอานะทุกคนเอามิสเตอร์มันนี่แล้วกันเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ มิสเตอร์มันนี่เข้าเทียบเขาเก้าสอง ล่างไม่มีสี่แปดเนาะ ตรงนี้เข้า เก้าสองอันนี้ก็เข้าทั้งเก้าสองแล้วก็สี่แปดนะทุกคนนะงวดที่แล้ว นี่ งวดที่แล้ว ให้ดูหน่อย อ่ะนี่ ไว้ดูเลย ชัดพอไหม แล้วก็ตรงนี้ หน้าแปดสิบเก้า นี่คือแปดสิบเก้า อาจารย์ผู้เฒ่ากับหนุ่มหน้ามน งวดที่แล้วผู้เฒ่าเข้านะผู้เฒ่าเข้าสองเก้านะ ให้ล่างไปบนนะ อัจฉริยะไม่เข้า แล้วก็แรงตะเคียนเข้านะทุกคนนะ สี่แปด ตรงตรง ก็ตรง เจนเม้งเรางวดที่แล้วเด่น เก้าเก้านะ อันนี้แปดสี่มาหนึ่งตัวสองสามมาหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนิ้วมือ นี่ไง นี่สี่หกนะทุกคนนะ ให้ดูชัดเลย แล้วก็ตามกัน อะไรเนี่ย อันนี้กันต่อ นี่ อันนี้งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว เลขแปดทิศเข้านะทุกคน เลขแปดทิศเข้าเก้าสอง อันนี้หกเก้าสองนี่เก้าสอง อันนี้เก้าสอง สี่แปดแปดสี่แปดสี่ก็แปดสี่ นะ แล้วตรงนี้โป่ง เก้าสองไปเก้า เศรษฐีใหม่ เศรษฐีใหม่เข้าเก้าสองนะ งวดที่แล้ว แล้วก็ ข้างหลัง ตรงนี้เข้า เอาแค่เลขเด่นแปดนะ ไม่มีแปดสี่นะทุกคนนะ ตรงนี้เข้าสองเก้า รางวัลที่หนึ่ง หลุด ไปท้ายนะ เลขท้ายไป รางวัลที่หนึ่งตรงไหม นี่เลขเด่น ของมันต้องมีเนี่ย เข้าสองเก้านะ อันนี้เด่นแปดหกเข้านะ เข้าสี่ศูนย์นะ เนี่ย ส่วนตรงนี้ ไม่เข้าร้านก็ไม่เข้าหลุด จันทมานเข้า ตรงนี้ก็เข้านะ ดูงวดนี้กัน เลขแปดทิศ พิชิตความจน <coughs> ไปรอก็มาแคปเอา นะ ต้องไปไวหน่อยทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาว <coughs> ตรงนี้ มาพันงวดที่แล้วไม่เข้า เศรษฐีใหม่เข้าเก้าสอง เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ข้างหลัง นี้สำหรับสิบหก กุมภานะครับทุกคนนะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะทุกคน ต้องมีเก้าสาม แล้วก็เด่นสี่หนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้ อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะ แอดขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของแอดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ